เรื่องราวในวันนี้ เป็นเรื่องราวของเอรกปัตตนาคราช ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงไว้ในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายเกี่ยวกับความได้อัตภาพของมนุษย์นั้นเป็นการหาได้ยาก ดังที่จะได้นำมาขยายความให้ท่านทั้งหลายฟังในวันนี้ครับ ครั้งหนึ่ง ในสมัยของสมเด็จพระบรมศาสดากัสสปะ สมัยนั้น อายุของมนุษย์หากจะนับเป็นจำนวนปีเหมือนดังกับในยุคปัจจุบัน มนุษย์ยุคนั้นจะมีอายุยืนยาวถึง 20,000 ปีเลยทีเดียว ในช่วงระหว่างที่พระองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่นั้น พระพุทธศาสนาถือได้ว่ามีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ เทพเทวดา อินทร์พรหมยมยักษ์ หรือแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน พวกเขาล้วนต่างได้รับคุณประโยชน์จากพระพุทธศาสนาด้วยกันหมดทั้งสิ้น สัตว์ตนไหนที่พอจะมีปัญญา ก็สามารถเข้าถึงมนุษย์สมบัติ ตนไหนที่มีปัญญามากขึ้นไปอีก ก็ได้ครองสวรรค์สมบัติ หรือพรหมสมบัติ และหากตนไหนมีปัญญาขั้นถึงรู้แจ้งแทงตลอด เห็นสัจธรรมประจักษ์ใจจนตัดขาดกิเลสออกไปได้ เขาก็สามารถครอบครองสิ่งอันเป็นเป้าหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนาเรา นั่นคือนิพพานสมบัติได้ ตัดขาดชาติภพไป ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดให้ยุ่งยากทุกข์ใจอีกตลอดกาล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ใครจะได้ถึงขั้นไหนระดับไหนนั้น ก็ขึ้นอยู่กับวาสนาบารมีของเจ้าของเอง ว่าจะมีมากมีน้อยเพียงใด โดยรวมแล้ว บรรดาสรรพสัตว์ที่เกิดในยุคนั้น ต่างก็มีความเบิกบานชุ่มชื่นในธรรมโดยทั่วหน้ากัน ครั้งนั้นยังมีบุรุษอยู่ผู้หนึ่ง เขาเป็นคนที่มีศรัทธาอย่างแรงกล้า ในหลักธรรมคำสอนแห่งองค์พระบรมศาสดาเป็นอย่างยิ่ง วันหนึ่งอาจจะด้วยบุญกุศลชักพาไป จิตใจของเขาก็รู้สึกเกิดความเบื่อหน่ายเรื่องราวทางโลกขึ้นมา ปรารถนาจะออกไปให้พ้นจากกองทุกข์ในวัฏฏะสงสาร จึงทำการสละเพศฆราวาสออกไปบวชเป็นภิกษุในบวรพระพุทธศาสนา หลังจากอุปสมบทแล้ว ภิกษุรูปนี้ก็ตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญสมณธรรมอย่างยิ่งยวด หวังขจัดกิเลสที่สุมอัดแน่นอยู่ในใจให้หมดไปให้จงได้ แต่ไม่ว่าท่านจะเพียรพยายามสักเท่าใด ก็ยังไม่สามารถที่จะพัฒนาจิตใจให้เจริญก้าวหน้าขึ้นไปได้ เลยคิดว่าอาจเป็นเพราะสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยนั้น ไม่เอื้ออำนวยต่อการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน อันเป็นหนทางเอกที่จะทำให้ท่านเข้าถึงมรรคผลนิพพานก็เป็นได้ ดังนั้นท่านจึงคิดออกไปหาสถานที่อันสงบเงียบตามป่าตามเขา เพื่อปฏิบัติธรรม ยังความเพียรให้ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย โดยไม่ต้องคอยกังวลกับสิ่งรอบข้าง หลังจากตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อย จึงว่าจ้างเรือลำหนึ่งให้พาล่องไปตามลำน้ำ ออกเที่ยวเสาะหาสถานที่อันเป็นสัปปายะเหมาะต่อการบำเพ็ญภาวนา ระหว่างนั่งเรืออยู่ด้วยความเหม่อลอย มือของท่านก็กำลังราน้ำเล่นอยู่อย่างเพลิดเพลิน จู่ๆก็รู้สึกว่านิ้วของตนไปโดนเข้ากับอะไรสักอย่าง ด้วยความตกใจจึงรีบยกมือขึ้นจากน้ำทันที และมองสำรวจดูว่ามือของตนไปถูกเข้ากับสิ่งใด เมื่อก้มลงไปจึงเห็นว่าที่นิ้วของตนมีใบของต้นตะไคร่น้ำติดขาดอยู่ใบหนึ่ง พอเห็นเข้าเท่านั้น ท่านก็พลันได้สติขึ้นมาทันที พร้อมกับคิดในใจว่าตนได้ต้องอาบัติข้อห้ามพรากของเกี่ยวออกจากต้นเข้าเสียแล้ว แต่เนื่องจากยังอยู่ระหว่างการเดินทาง ไม่สะดวกที่จะปลงอาบัติ อีกประการในเรือก็ไม่มีภิกษุอื่นร่วมอยู่ด้วย ไม่รู้จะไปแสดงอาบัติกับใคร ดังนั้นท่านจึงวางเรื่องนี้เอาไว้ก่อน ด้วยความเห็นว่าเป็นความผิดเพียงเล็กน้อย และคิดเอาว่าหลังจากขึ้นฝั่งเมื่อไหร่ ค่อยไปหาภิกษุรูปอื่นมาแสดงอาบัติก็แล้วกัน แต่ทว่าเหตุการณ์หาได้เป็นดังที่คิดไม่ เวลานั้นเรือได้แล่นผ่านถ้ำแห่งหนึ่งเข้าพอดี ถ้ำแห่งนี้ตั้งอยู่บนตีนเขาเหนือชายฝั่งขึ้นไป อ้อมล้อมด้วยขุนเขาและราวป่า พอเห็นแวบแรก ท่านก็ให้รู้สึกพึงตาต้องใจขึ้นมาทันที จึงสั่งให้หยุดเรือ แล้วบอกว่าท่านจะลงตรงนี้แหละ จากนั้นท่านก็คว้าเอาบาตรเอาย่ามขึ้นสะพายบ่า ออกเดินมุ่งหน้าไปยังถ้ำที่เห็นเบื้องหน้าทันที เมื่อขึ้นไปจนถึง จึงเห็นว่าเป็นถ้ำที่สะอาดสะอ้าน เหมาะที่จะใช้เป็นที่บำเพ็ญสมณธรรม หน้าถ้ำหันเข้าหาทิศทางลม จึงไม่ได้มีกลิ่นอับชื้นเหมือนถ้ำทั่วไป พอมาเจอสถานที่ที่ถูกใจอย่างนี้เข้า จิตใจของท่านก็พลันปลอดโปร่งโล่งสบายขึ้นมาทันใด จนลืมไปเลยว่า ตนนั้นได้ต้องอาบัติ แล้วก็ยังไม่ได้แสดงอาบัติด้วย นับจากวันขึ้นฝั่งมาแล้ว ท่านก็ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติธรรม ยังความเพียรแต่เพียงถ่ายเดียว ไม่ได้มีใจจะไปครุ่นคิดถึงเรื่องอื่นใด หวังแต่มุ่งจะกำจัดกิเลสเท่านั้น วันคืนจะผ่านไปเช่นไร ท่านก็ไม่ได้สนใจที่จะจดจำ จนกาลเวลาได้ล่วงเลยจากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี จากปีเป็นร้อยปี พันปี จนถึง 20,000 ปี ระยะเวลาอันยาวนานถึง 20,000 ปีนี้ หากจะคิดตามแบบเราๆท่านๆ ก็คงจะคิดกันว่าภิกษุรูปนี้คงจะต้องสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วแน่นอนอย่างไม่ต้องสงสัย หากทว่าความจริงนั้นหาได้เป็นอย่างที่คิดไม่ ระยะเวลาที่ผ่านมาถึง 20,000 ปีนี้ หาได้ช่วยทำให้ท่านสำเร็จมรรคผลแต่อย่างใด ท่านยังคงเป็นแค่ปุถุชนคนธรรมดาดุจดังเราท่านเหมือนเดิม ไม่ได้มีปัญญาญาณหรือว่าความหยั่งรู้ใดที่จะลดละกิเลสออกไปจากจิตใจได้เลย ทั้งนี้อาจเป็นเพราะบารมีทั้ง10ของท่านยังไม่แก่กล้าพอก็เป็นได้ หรือไม่ก็เป็นเพราะกรรมเก่าที่เคยสร้างไว้แต่ปางไหนก็ไม่ทราบตามมาให้ดอกออกผล จึงทำให้ท่านไม่สามารถที่จะมีดวงตาเห็นธรรมได้ ดังนั้นเมื่อถึงคราวที่ท่านจะละสังขาร เหตุการณ์ในสมัยที่ท่านได้ล่วงอาบัติไว้ จึงผุดขึ้นในห้วงความคิดคำนึงของท่าน เกิดเป็นกรรมนิมิตรารมณ์ฝ่ายอกุศลก่อกวนจิตใจไม่ให้มีความสุขสงบ เป็นผลทำให้ดวงจิตของท่านต้องตกอยู่ในอารมณ์เศร้าหมอง และก็ให้บังเอิญเสียนี่กระไร ท่านได้ถึงกาลกิริยามรณภาพลงณช่วงเวลานั้นพอดี การตายในขณะที่ดวงจิตเต็มไปด้วยความทุกข์กังวลนั้น พวกเราก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าภพใหม่ภูมิใหม่ที่ท่านจะต้องไปเกิดนั้น จะเป็นสุคติภพไปได้อย่างไร ดังนั้นพอดวงจิตหลุดจากร่างไป ท่านจึงไปปฏิสนธิในครรภ์ของสัตว์เดรัจฉาน ตระกูลแห่งนาคทันที เนื่องจากร่างกายมีขนาดเท่าเรือโกรน พญานาคตนนี้จึงมีนามว่าเอรกปัตตะ แต่แทนที่จะมีชีวิตที่สนุกสนานเบิกบาน บ่อยครั้งที่เหล่านาคบริวาร เห็นพญาเอรกปัตตานาคราช มีสีหน้าเศร้าหมอง ไม่ได้มีความสุขดังที่ควรจะเป็น ทั้งนี้เพราะพญาเอรกปัตตานาคราชนั้น สามารถที่จะย้อนระลึกได้ว่าตนนั้นเคยเกิดเป็นอะไรมาก่อน คราวใดก็ตาม ที่เขาหวนระลึกนึกถึงอดีตชาติของตนขึ้นมาทีไร พญาเอรกปัตตานาคราชก็จะรู้สึกโศกเศร้าเสียใจทุกครั้งไป เพราะว่าทั้งๆที่เคยเกิดเป็นถึงมนุษย์ มิหนำซ้ำยังได้บวชเป็นพระภิกษุในบวรพระพุทธศาสนา แถมยังเคยถือศีลปฏิบัติธรรมมาถึง 20,000 ปี แต่ไฉนเขาจึงมามีอัตภาพที่ต่ำต้อยด้อยค่าถึงปานฉะนี้ ต้องมาถือกำเนิดเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งเป็นชาติภพที่ห่างไกลจากมรรคผลนิพพานเป็นอย่างยิ่ง ดวงจิตของเขาคอยกระวัดนึกถึงแต่เรื่องเหล่านี้อยู่เนืองๆ จึงเป็นผลสืบเนื่องทำให้จิตใจต้องหมองไหม้ทุกตรม ไม่เคยจะแช่มชื่นสุขสมเหมือนกับดังพญานาคตนอื่นๆ เขาเฝ้าแต่รอว่าเมื่อไหร่หนอจึงจะมีพระพุทธเจ้าลงมาตรัสรู้ที่โลกมนุษย์สักทีเพื่อจะได้ขออาราธนาให้พระองค์ทรงแสดงธรรมให้ฟัง จนวันหนึ่ง เขาเกิดความคิดขึ้นมาว่า โอ้หนอ การที่เรามัวแต่เฝ้ารออยู่อย่างนี้ถ่ายเดียว คงไม่เป็นการดีแท้ เพราะเราจะรู้ได้อย่างไรเล่า ว่าบัดนี้ได้มีพระพุทธเจ้าลงมาตรัสรู้แล้วหรือยังบนโลกมนุษย์ อย่ากระนั้นเลย จำเราจะต้องขึ้นไปดูให้รู้แน่ด้วยตนเอง จึงจะเป็นการดีกว่า เอรกะปัตตานาคราชจึงแต่งบทเพลงขึ้นมาบทหนึ่ง และสอนให้พระธิดาขับร้องบทเพลงนี้จนสามารถจดจำเนื้อเพลงได้ จากนั้นได้บอกอุบายแก่พระธิดาว่า พ่อจะคืนร่างเป็นนาค ขอให้ลูกขึ้นมาเต้นร่ายรำพร้อมกับขับร้องบทเพลงที่พ่อสอนนี้ บนพังพานของพ่อเถิด เมื่อพระธิดายินดีปฏิบัติตามที่พระบิดาขอร้องแล้ว ทั้งสองก็พากันขึ้นไปบนผิวน้ำ เมื่อขึ้นมาถึงโลกมนุษย์แล้ว พญานาคสองพ่อลูก ก็ได้ไปแสดงกายให้เป็นที่ปรากฏ ต่อสายตาประชาชน ณ บริเวณชายฝั่งของแม่น้ำคงคามหานที ในย่านที่ใกล้กับแหล่งชุมชน ครานั้น ท้าวนาคราชได้ลอยตัวแผ่พังพานอันใหญ่โตมโหฬารของตน อยู่เหนือผิวน้ำ มีนางนาคมานวิกาที่ดาสาวแปลงกายเป็นหญิงที่มีรูปโฉมโสภางามราวกับเทพนารีก็ไม่ปานยืนร้องเพลงบนเสียงอีกทีหนึ่ง ก่อเกิดเป็นภาพอันแสนประหลาดมหัศจรรย์ เรียกร้องความสนใจจากผู้คน จนพากันมายืนมุงดูกันให้เนืองแน่นล้นหลาม เนื้อหาในเพลงที่ขับขานนั้น เป็นคำถามปริศนาที่ถามผู้คนว่า ผู้เป็นใหญ่เยี่ยงไรหนอจึงจักได้ชื่อว่าเป็นพระราชา พระราชาเยี่ยงไรหนอจึงจักได้ชื่อว่า มีเศียรเต็มไปด้วยธุลี พระราชาเยี่ยงไรหนอจึงจักได้ชื่อว่า มีพระเศียรปราศจากธุลี ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นคนพาลนั้น มีพฤติการเยี่ยงไรหนอ สองพญานาคพ่อลูกคู่นี้เฝ้าเพียรถามผู้คนอยู่อย่างนี้เรื่อยมาในทุกๆวันขึ้น15 ค่ำ จนกาลเวลาได้ล่วงเลยผ่านไป ก็ยังไม่มีผู้ใดสามารถจะตอบคำถามของพวกเขาได้ จนผ่านไปถึงหนึ่งพุทธันดร เข้าสู่ยุคของสมเด็จพระสมณโคดมบรมครูของเราท่านทั้งหลาย วันหนึ่งก่อนรุ่งอรุณ พระองค์ได้ทรงปฏิบัติพุทธกิจเหมือนเคย คือทรงเล็งพระญาณสอดส่อง ดูว่าบรรดาสัตว์โลกทั้งหลายนั้น จะมีสัตว์ตนใดบ้างที่เข้าข่ายบรรลุธรรม ในเช้าวันนั้น พระองค์ก็ได้ทรงเห็นภาพของมานพหนุ่มผู้หนึ่ง นามว่าอุตระ ปรากฏขึ้นมาในมโนทวารอย่างเด่นชัด โดยพุทธวิสัยของพระองค์ ทรงทราบทันทีว่าอุตระผู้นี้ หลังจากที่ได้ฟังธรรมจากพระองค์แล้ว จะสามารถบรรลุโสดาปัตติผล สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลขั้นต้นทันที จากนั้นเขาก็จะไปทำการไขปริศนาของนางนาคมานวิกา ที่ไม่มีผู้ใดสามารถไขได้มาเป็นเวลาช้านานให้ผู้คนทั้งหลายได้รับทราบกัน พระองค์จึงเสด็จไปประทับรออยู่ณโคนต้นไม้ต้นหนึ่ง ซึ่งยืนทอดต้นอยู่ข้างทางก่อนที่จะลงสู่ฝั่งแม่น้ำ จากนั้นในเวลาไม่ช้าไม่นาน ก็ปรากฏภาพของขบวนผู้คนเป็นจำนวนมาก กำลังมุ่งหน้ามายังโคนไม้ที่พระองค์ประทับอยู่ พวกเขาต่างปรารถนาจะไปดูความแปลกประหลาดมหัศจรรย์ของพญานาคสองพ่อลูก ที่กำลังทำการแสดงอยู่ณชายฝั่งคงคามหานที และในกลุ่มคนเหล่านี้ก็มีอุตระร่วมเดินทางมากับเขาด้วยผู้หนึ่ง ขณะที่ขบวนผู้คนกำลังจะผ่านโคนไม้ที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคกำลังประทับอยู่นั้น พระองค์ได้ตรัสเรียกให้อุตระหยุดอยู่ก่อนเพื่อจะทรงแสดงธรรมให้เขาฟัง อุตระหนุ่มซึ่งกำลังเดินตามผู้คนอยู่นั้น ครั้นจู่ๆได้ยินเสียงเรียกให้ตนหยุด จึงหันไปยังทิศทางของเสียงเรียกทันที เพื่อจะดูว่าใครหนอที่มาเรียกให้ตนหยุด พอหันไปจึงพบว่าที่โคนไม้ห่างจากทางเดินออกไปไม่มากนัก มีสมณะรูปหนึ่งกำลังนั่งขัดสมาธิอยู่ ผิวพรรณของท่านจากที่เห็นนั้น ช่างดูผ่องใสเปล่งประกาย มีสง่าราศี ผิดจากสมณะอื่นใดที่เขาเคยเห็นมา กิริยาท่าทางนั้นก็ดูสงบสำรวม เห็นแล้วชวนให้เกิดศรัทธาเลื่อมใสเสียยิ่งนัก โดยเฉพาะแววตา ช่างเป็นแววตาที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตา เกินกว่าที่มนุษย์ปุถุชนคนใดจะพึงมี พอเห็นเข้าดังนั้น เขาจึงเดินแยกออกไปจากกลุ่ม คิดจะไปสนทนากับท่านสักเล็กน้อย ก่อนที่จะไปดูนางนาคมานวิการ้องเพลง พอเข้าไปใกล้จนเห็นท่านชัดเจนเท่านั้น เขาก็ต้องถึงกับตกตะลึงจนพูดอะไรไม่ออกทันที เพราะคาดไม่ถึงว่าภาพที่เห็นเบื้องหน้านั้นจะเป็นจริงได้ ที่แท้ผู้ที่เรียกให้เขาหยุดนั้น หาใช่สมณะอื่นใดไม่ แต่คือองค์สมเด็จพระบรมศาสดาผู้เลิศกว่าใครในโลกหล้านั่นเอง มานพหนุ่มเกิดความปลื้มปิติใจเหลือที่จะกล่าว รีบย่อตัวคุกเข่าลง พร้อมกันนั้นก็ค่อยๆเข้าไปหาพระองค์ด้วยอาการที่นอบน้อม จนได้ระยะอันควร จึงก้มลงกราบอย่างเบื้องพระพักตร์ สมเด็จพระสมณโคดม ครั้นทรงเห็นกิริยาอันนุ่มนวลที่เขาแสดงออก พระองค์จึงทรงมีพระพุทธฎีกาตรัสถามว่า ดูก่อนอุตระ เธอจักไปยังที่แห่งใดหรือ พอจะบอกให้เราทราบได้หรือไม่ อุตระหนุ่ม พอได้ฟังพระดำรัสตรัสถาม จึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพระมหากรุณาธิคุณอันสูงสุด ข้าพระบาท รู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นล้นพ้น ที่พระองค์ทรงมีพระเมตตาตรัสถามข้าพระบาท ข้าพระบาทมีความประสงค์จักไปชมความสนุกครึกครื้นของผู้คน และปรารถนาจะได้ยลโฉมของนางนาคมานวิกาธิดาแห่งพญาเอรกปัตตานาคราช ซึ่งผู้คนเลื่องลือกันว่ามีความงดงามราวกับเทพนารีณริมฝั่งคงคามหานาทีพระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพระชินสีห์ครั้นได้ทรงสดับถ้อยพาทีของเขาก็ทรงแย้มพระโอษฐ์ จากนั้นจึงตรัสถามต่อ ดูก่อนอุตระ เมื่อเธอปรารถนาจะไปชมนางนาคมานวิการ้องเพลง ขับขานถามปัญหากับผู้คนแล้ว อย่างนั้นเธอจงตั้งใจฟังเอาซึ่งคาถาที่เราตถาคตจะกล่าวต่อไปนี้ให้ดี เพื่อที่เธอจะได้ไปตอบคำถามของนางได้ อุตรมานพพอได้ฟังองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคตรัสดังนั้น เขาจึงพริ้มตาลง ตั้งใจฟังซึ่งพระธรรมกถาที่พระองค์กำลังจะตรัสเทศนาแก่ตนทันที หลังจากได้ฟังพระธรรมเทศนาจบลง อุตรมานพผู้นี้ก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล กลายเป็นพระอริยบุคคลขั้นต้นณที่แห่งนั้นเอง จากนั้นเขาก็ได้สนทนาธรรมอยู่กับพระองค์อีกเป็นเวลาพักหนึ่ง จนเห็นว่าสมควร จึงขอพระราชอนุญาตทูลลาไปตอบคำถามของนางนาคมานวิกาต่อไป เขาเดินทางมาถึงชายฝั่งแม่น้ำ ขณะนั้นปรากฏว่ามีผู้คนเป็นจำนวนมาก ทั้งชายและหญิงกำลังดูการแสดงของพญานาคสองพ่อลูกคู่นี้กันอย่างเนืองแน่น จนเขาไม่สามารถที่จะฝ่าฝูงชน เข้าไปถึงชายฝั่งแม่น้ำเพื่อจะตอบคำถามของนางนาคมานวิกาได้ เขาจึงกล่าวคำขอทางด้วยเสียงอันดังขึ้นว่า ขอพวกท่านจงได้เปิดทางให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าจะขออาสาเป็นตัวแทนพวกท่านเข้าไปตอบคำถามของนางนาคมานวิกานี้เอง เพื่อจะให้นางได้รู้ว่า คำถามที่ไม่มีผู้ใดในอดีตจวบจนปัจจุบันสามารถตอบได้ บัดนี้ ได้มีผู้ที่มีความสามารถตอบคำถามนางได้แล้ว ผู้คนที่ยืนมุงอยู่นั้น ครั้นเห็นบุรุษหนุ่มหน้าตาอ่อนเยาว์กล่าวคำพูดออกมาด้วยถ้อยคำอันฉะฉาน ต่างก็พากันรู้สึกประหลาดใจไปตามๆกัน อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็ยอมเปิดทางให้อุตรมานพได้เดินผ่านเข้าไปจนถึงชายฝั่งแม่น้ำได้ในที่สุด เมื่อมาถึงริมตลิ่งแล้ว เขาได้แหงนหน้าขึ้นไปสบตากับนางนาคสาว ด้วยอาการที่สงบ ไม่ได้มีความหวั่นเกรงใดๆทั้งสิ้น ขณะนั้น นางนาคมานวิกา ผู้มีรูปโฉมงดงามราวกับเทพนารี จึงได้เริ่มขับขานบทเพลง อันเป็นปริศนาของตนมาอีกครั้ง เนื้อหาในเพลงที่นางและเขาถามตอบกันนั้น ปรากฏดังนี้ นางนาคมานวิกา ถามว่า ผู้เป็นใหญ่เยี่ยงไรหนอ จึงได้ชื่อว่าเป็นพระราชา อุตรมานพตอบว่า ผู้ที่ไม่ถูกอารมณ์ทั้งมวล อันมีรูปารมณ์เป็นต้น เข้าครอบงำในทวารทั้งหก จึงจักได้ชื่อว่าเป็นพระราชา นางนาคมานวิกาถามว่า พระราชาเยี่ยงไรหนอ จึงจักได้ชื่อว่า มีพระเศียรเต็มไปด้วยธุลี อุตรมานพตอบว่า พระราชาใดที่ยังมีความรักใคร่พอใจในอารมณ์ต่างๆ พระราชาพระองค์นั้นย่อมได้ชื่อว่ามีพระเศียรเต็มไปด้วยธุลี นางนาคมานวิกาถามว่า พระราชาเยี่ยงไรหนอ จึงจักได้ชื่อว่ามีพระเศียรปราศจากธุลี อุตรมานพตอบว่า พระราชาใดที่ไม่มีความรักใคร่พอใจในอารมณ์ต่างๆ พระราชาพระองค์นั้นย่อมได้ชื่อว่ามีพระเศียรปราศจากธุลี นางนาคมานวิกาถามต่อว่า ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นคนพาลนั้น มีพฤติการเยี่ยงไรหนอ อุตรมานพตอบว่า ผู้ใดที่มีความกำหนัดพอใจในอารมณ์ต่างๆ ผู้นั้นย่อมได้ชื่อว่าเป็นคนพาล คำถามปริศนาที่นางเฝ้าถามผู้คนมาเป็นเวลาช้านานกว่าพุทธันดร แต่ยังไม่มีผู้ใดใครสักคนสามารถตอบได้นั้น บัดนี้ได้ถูกบุรุษเบื้องหน้านางเฉลยคำตอบออกมาได้อย่างถูกต้องฉะฉาน จากนั้นนางจึงกล่าวกับเขาว่า ดูก่อนบุรุษหนุ่มคำถามที่ท่านตอบมาทั้งหมดนั้น จริงๆแล้วมันเป็นเพียงคำถามบทแรกเท่านั้น แต่ทว่าตั้งแต่อดีตจบจนปัจจุบันก็ยังไม่มีผู้ใดใครคนไหนสามารถที่จะตอบได้เหมือนท่าน ในเมื่อวันนี้ ท่านสามารถตอบคำถามบทแรกของเราได้หมด อย่างนั้นเราจะขอถามคำถามบทที่สองต่อท่านเสียเลยในเวลานี้ก็แล้วกัน จะขอดูว่าท่านยังจะพอมีความสามารถตอบคำถามบทที่สองของเราได้อีกหรือไม่ ว่าแล้วนางก็เริ่มร้องเพลงอันเป็นคำถามบทที่สองถามต่ออุตรมานพทันที นางนาคมานวิกาถามว่า อะไรเล่าหนอที่เป็นตัวพาให้คนพาลลอยไปในวัฏฏะสงสารอย่างไม่หยุดหย่อน บัณฑิตจะขจัดสิ่งนั้นได้ด้วยอะไร ผู้ที่ได้ชื่อว่ามีความเกษมจากโยคะนั้นมีได้ด้วยอาการเยี่ยงไร อุตรมานพตอบว่า สิ่งที่เป็นตัวพาให้คนพาล ลอยไปในวัฏฏะสงสารนั้น คือห้วงน้ำทั้งสี่ อันได้แก่กามเป็นต้น บัณฑิตย่อมตัดห้วงน้ำทั้งสี่นี้ได้ด้วยความเพียรโดยชอบ บุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่เกษมจากโยคะ ก็เพราะจิตใจของเขานั้น ปราศจากซึ่งโยคะทั้งหลายอันมีกามโยคะเป็นต้น ครั้นพอสิ้นเสียงของอุตรมานพที่ต่อไปเท่านั้น ปรากฏว่าได้เกิดมีเสียงฟาดหางดังสนั่นหวั่นไหวโครมใหญ่ราวกับฟ้าร้องก็ไม่ปานกึกก้องสถานไปทั่วผืนน้ำแถบนั้นเกิดเป็นกระแสระลอกปั่นป่วนขึ้นมา จนกลายเป็นคลื่นยักษ์ลูกใหญ่พัดเข้าทำลายชายฝั่งแม่น้ำทั้งสองฟาก ยังผลให้ชายตลิ่งที่อยู่บริเวณนั้นถึงกับทรุดตัวพังถล่มคลืนลงมาในทันใด บรรดาผู้คนที่ยืนดูการแสดงของพญานาคพ่อลูกคู่นี้ เมื่อเห็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ต่างก็พากันตระหนกตกใจ ส่งเสียงหวีดร้องออกไปกันให้ดังลั่นไปหมด ผู้ที่ยืนอยู่ริมตลิ่งเพราะอยากจะเห็นการแสดงให้ถนัดตา ครั้นพอเมื่อชายฝั่งพังทลายลง พวกเขาต่างก็พากันร่วงหล่นลงไปในลำน้ำพยายามตะเกียกตะกายกระเสือกกระสนว่ายน้ำหนีตายกันให้สับสนอลหม่านไปหมด สาเหตุที่ทำให้เกิดคลื่นยักษ์พัดเสียจนตลิ่งพังนั้นก็เพราะว่าพญาเอรกปัตตานาคราชเมื่อได้ฟังคำตอบของอุตรมานพแล้วเขาเกิดมีปิติพลุ่งพล่านขึ้นมาอย่างทันทีทันใดจนเกินที่จะหักห้ามใจตนเองได้ จึงเผลอตัวสะบัดหางอันใหญ่โตมโหฬารของตน ฟาดลงบนผืนน้ำดังโครมใหญ่ ยังผลให้ท้องน้ำบริเวณนั้นเกิดกระแสปั่นป่วนจนก่อตัวเป็นคลื่นยักษ์พัดทำลายเสียจนตลิ่งพังนั่นเอง หลังจากที่เห็นผู้คนต่างพากันว่ายน้ำหนีตายกันให้จ้าละวันไปหมดนั้น เขาจึงเกิดมีสติขึ้นมาอีกครั้ง รีบแผ่พังพานอันใหญ่โตมโหฬารของตน เข้าไปโอบอุ้มบรรดาผู้คนเหล่านั้นขึ้นมาจากท้องธาราทันที แล้วนำไปไว้อย่างที่ปลอดภัยบนบก จากนั้นจึงได้แปลงร่างเป็นมนุษย์ เดินเข้าไปหาอุตรมานพพร้อมด้วยธิดาสาว เพื่อจะสอบถามถึงที่มาของคำตอบว่าเขาทราบคำตอบเหล่านี้มาได้อย่างไร อุตระหนุ่มครั้นพอถูกถามจึงเล่ารายละเอียดทั้งหมดของเรื่องราวให้กับพ่อลูกคู่นี้ให้รับทราบโดยที่ไม่ได้ปิดบังอำพราง หลังจากที่ทราบเรื่องแล้ว ท้าวนาคราชจึงได้ขอร้องให้เขาช่วยพาตนและธิดาไปเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเพื่อที่พวกเขาจะได้ทำการกราบนมัสการพระองค์ และถามถึงปัญหาอันคับข้องใจของตนที่มีอยู่ในเวลานี้ อุตราหนุ่มเมื่อทราบถึงความประสงค์ของพวกเขา ก็รีบอาสาเป็นผู้นำทาง และพวกเขาทั้งสามก็ได้พากันเดินทางไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระพุทธองค์ในทันที ฝ่ายบรรดาฝูงชนที่อยู่ณบริเวณนั้น เมื่อได้ยินคำสนทนาของพญานาคสองพ่อลูกกับบุรุษหนุ่มผู้เรืองปัญญาและเห็นพวกเขาเดินทางออกไปเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจึงต่างพากันติดตามไปด้วย หลังจากที่ได้ออกเดินทางไปสักพักอุตรมานพก็พาพญานาคสองพ่อลูกพร้อมด้วยขบวนผู้ติดตามมาถึงโคนไม้ที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ขณะนั้น ท้าวนาคราชและธิดาเมื่อเห็นสมเด็จพระพุทธองค์ประทับอยู่ใต้ร่มไม้เบื้องหน้า เขาจึงหยุดคุกเข่าลงณที่อันควรจากนั้นก็ก้มลงกราบนมัสการพระองค์ด้วยกิริยาที่นอบน้อมแล้วค่อยลุกขึ้นถอยออกมายืนอยู่ใต้โคนไม้อีกต้นหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ห่างมากนัก ปล่อยให้อุตระ นำพาผู้ติดตามทั้งหลายเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาแต่เพียงลำพัง ขณะที่ยืนอยู่ใต้ร่มไม้ เขาก็เอาแต่จ้องพระพักตร์ของพระองค์แต่เพียงถ่ายเดียวไม่ได้ปริปากพูดจาหรือว่าเอื้อนเอ่ยถ้อยคำใดๆออกมาทั้งสิ้น หลังจากที่มองแล้วก็เอาแต่หลั่งน้ำตาออกมานองหน้าโดยไม่ทราบสาเหตุ สมเด็จพระพุทธองค์ ครั้นทรงเห็นเช่นนั้น จึงทรงมีพระพุทธฎีกาตรัสถามว่า ดูก่อนนาคราชผู้ยิ่งใหญ่ ท่านมีความโศกเศร้าเสียใจในเรื่องอันใดหรือไฉนจึงเอาแต่หลั่งน้ำตาด้วยเล่า จอมนาคราช เมื่อได้ฟังพระพุทธฎีกาตรัสถามเช่นนั้นจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพระมหากรุณาธิคุณอันสูงสุดเกินกว่าผู้ใดอันตัวของข้าพระบาทนี้ เดิมทีชาติที่แล้วเคยบวชเป็นภิกษุอยู่ในบวรพระพุทธศาสนาแห่งองค์สมเด็จพระศาสดากัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งก็ทรงพระคุณอันสูงสุดเสมอกันกับพระองค์เหมือนเช่นเพลานี้พระพุทธเจ้าข้า แต่ครั้งนั้น ระหว่างที่ข้าพระบาทกำลังแสวงหาที่บำเพ็ญเพียรอยู่นั้น ข้าพระบาทได้เผลอสติทำการล่วงอาบัติข้อห้ามพรากของเขียวออกไปจากต้นโดยไม่ได้ตั้งใจ หลังจากนั้นแทนที่ข้าพระบาทจะรีบปลงอาบัติในข้อดังกล่าวเสีย แต่ปรากฏว่ากลับปล่อยปละละเลยจนตัวเองหลงลืมมันนึกขึ้นได้อีกทีก็สายเสียแล้วไม่สามารถที่จะแก้ไขอันใดได้ ดังนั้น ครั้นพอถึงการที่ข้าพระบาทสิ้นชีพลง กรรมนี้จึงส่งผลให้ข้าพระบาท เข้าถึงซึ่งทุคติต้องมาถือกำเนิดเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานตระกูลแห่งพญานาคเยี่ยงดังที่พระองค์ทรงเห็นอยู่ณขณะนี้พระพุทธเจ้าค่ะ ตลอดระยะเวลาหนึ่งพุทธันดรที่ผ่านมานี้ข้าพระบาทมิเคยเลยที่จะมีโอกาสได้สดับตรับฟังพระสัทธรรม แม้แต่เพียงสักครั้งเดียว อย่าว่าแต่จะกล่าวถึงพระสัทธรรมมันออกมาจากพระโอษฐ์แห่งพระองค์เลย แม้เพียงพระธรรมเทศนาที่เปล่งออกมาจากปากของพระบรมสาวก ข้าพระบาทก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ยินได้ฟังเลยพระพุทธเจ้าข้า เพิ่งจากมาวันนี้แหละที่ข้าพระบาทได้มีโอกาสทัศนาพระองค์ทั้งๆที่ยังมีพระสรีระร่างกายตัวตนจริงๆเต็มในตาทั้งสองของข้าพระบาท และข้าพระบาทพร้อมด้วยธิดา ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า พระองค์จักทรงเมตตาสงสารทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดสัตว์เดรัจฉานผู้ที่อาภัพอับวาสนาเยี่ยงข้าพระบาทและธิดานี้ด้วยพระพุทธเจ้าข้า สมเด็จพระชินสีเมื่อได้ทรงสดับถ้อยพาทีอันแสดงออกถึงความน้อยเนื้อต่ำใจในชาติวาสนาของท้าวนาคราชแล้ว พระองค์จึงทรงมีพระเมตตาแสดงธรรมโปรดเขาทั้งสอง ซึ่งเนื้อหาใจความโดยย่อที่ทรงแสดงในครั้งนั้นก็คือเหตุสี่อย่างได้แก่ การที่จักมีโอกาสได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้น เป็นสิ่งที่เป็นไปโดยยาก การที่จักมีชีวิตอยู่จนจวบสิ้นอายุขัยแห่งตนของสรรพสัตว์นั้น เป็นสิ่งที่เป็นไปโดยยาก การที่จักมีโอกาสได้สดับตรับฟังพระสัทธรรมนั้น เป็นสิ่งที่เป็นไปโดยยาก การอุบัติเกิดแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป็นสิ่งที่เป็นไปโดยยาก ครั้นพอเมื่อพระองค์ทรงแสดงธรรมจบลงแล้ว บรรดาผู้คนทั้งหลายที่อยู่ณบริเวณนั้น ซึ่งต่างก็ได้สดับตรับฟังพระสัทธรรมพร้อมกันกับพญานาคสองพ่อลูกพวกเขาต่างก็พากันบรรลุคุณธรรมอันวิเศษกันเป็นจำนวนมากในวันนั้นเอง ฝ่ายพญาเอรกปัตตานาคราชและธิดา แม้ตนจะเป็นผู้ปรารถนาจะเห็นสมเด็จพระผู้มีพระภาคยิ่งกว่าผู้ใด มิหนำซ้ำยังมีจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความศรัทธาเลื่อมใสอย่างสูงสุด แต่ทว่าพวกเขาทั้งสองไม่ได้บรรลุคุณธรรมวิเศษจากการเทศนาสั่งสอนในครั้งนั้นเนื่องจากเขาทั้งสองมีกำเนิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่างไรก็ดีสิ่งนี้ก็ยังนับเป็นบุญกุศลที่ส่งให้ชาติถัดไปของเอรกปัตตานาคราชจะได้เกิดเป็นมนุษย์พ้นจากวิสัยของนาคและจะได้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลตามที่ได้ตั้งใจไว้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของเอรกปัตตานาคราช ซึ่งได้พลาดพลั้งกระทำความผิด แม้จะเป็นความผิดอันเล็กน้อยแต่กลับทำให้จิตเศร้าหมองก่อนจะละสังขาร จึงทำให้ไปเกิดในภูมิแห่งนาค ไม่ได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์อย่างเราท่านทั้งหลาย ซึ่งนับว่าเป็นภูมิที่ประเสริฐในการพัฒนายกระดับจิต ให้สามารถบรรลุคุณธรรมขั้นสูงสุด คือมรรคผลนิพพานได้ ดังนั้น ท่านทั้งหลายพึงภูมิใจว่า ตนได้เกิดเป็นมนุษย์ ซึ่งนับได้ว่าเป็นสิ่งที่เกิดได้ยากและควรใช้โอกาสนี้ ในการพัฒนาจิตใจ เพื่อให้รู้เห็นความจริงที่พระพุทธองค์ทรงนำมาสั่งสอน อย่าได้ปล่อยโอกาสนี้ให้สูญเปล่าเลย